ชาติสุดท้าย พระศักดิ์สิทธิ์ผู้มีบารมีใหญ่ที่หายาก บำเพ็ญจบกิจแห่งเพศพรหมจรรย์ หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม ตอน บทสวดมนต์ที่เทวดาชอบฟังมากที่สุด การบำเพ็ญสมณธรรม ณ ป่าเหนือเขื่อนจุฬาภรณ์แห่งนี้ ของหลวงพ่อสายทองในช่วงเข้าพรรษา จะเร่งดำเนินทำความเพียรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย จิตอย่างลงในรถกระแสธรรมน้อยใหญ่ รื่นเริงปิติธรรม และทุกวันพระ แปดค่ำ สิบห้าค่ำนั้น เป็นที่แปลกใจยิ่ง กลางคืนหลวงพ่อสายทองจึงได้ออกมาสำรวจดูศาลากลับพบว่าในศาลาเล็กๆนั้นไม่มีใครอยู่ แต่ทำไมจึงมีแสงสว่างไสวเปล่งประกายระยิบระยับอยู่ในศาลาเต็มไปหมด เมื่อกำหนดจิตพิจารณาจึงได้ทราบว่า แสงสว่างที่เห็นนั้นเป็นแสงรัศมีที่เปล่งออกมาจากกายของเหล่าเทวดา ที่พากันมาไหว้พระสวดมนต์บทมหาสมัย เมื่อสามารถสัมผัสกับเหล่าเทพเทวาได้ จิตสงบได้กำหนดจิตสำรวจ จึงได้รับรู้ทราบว่าในอาณาเขตบริเวณนี้ ล้วนเต็มไปด้วยเหล่าเทพเทวดาที่พากันมาสวดมนต์ บทสวดมนต์มีจำนวนมากมายนับประมาณไม่ได้ เมื่อกำหนดจิตสำรวจ ได้พบเห็นเหล่าเทวดา ได้พากันลงมาสวดมนต์ให้พระสงฆ์ฟังอยู่เสมอ เป็นบทสวดมนต์ชื่อ บทมหาสมัยสูตรเมื่อหลวงพ่อสายทองทราบดังนั้น จึงจดจำไว้และได้นำบทสวดมนต์มหาสมัยสูตรบทนี้นำมาสวดมนต์อยู่เป็นประจำ เพราะบทสวดมนต์บทนี้จะเป็นการกล่าวระลึกถึงเหล่าเทพเทวดาพรหมทุกชั้น ได้มีการกระทำกิจต่างๆ อันใดบ้างที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เมื่อสบโอกาสที่สภาวะจิตหลวงพ่อสายทองปลอดโปร่งเหล่าเทพเทวดาทั้งเบื้องล่างเบื้องบน จึงได้เข้ามากราบนมัสการ เพื่อสนทนาธรรม สอบถามในสิ่งที่สงสัย เรื่องของจิต อาการของจิต และรับฟังธรรมโอวาท และได้กราบเรียนให้หลวงพ่อสายทองรับทราบบทสวดมนต์ ที่มีอรรถธรรมที่มีประโยชน์มาก โดยไม่มีประมาณ คือ บทสวดมนต์ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร อนัตตลักขณสูตร ที่มีอานิสงส์ไม่มีประมาณ สถานสะเทือนไปถึงเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ต่างพากันมาฟัง เมื่อกราวที่หลวงพ่อสายทองสวดมนต์ ที่เหล่าเทวดาชอบมากเป็นกรณีพิเศษ คือบทมหาสมัยสูตร ในขณะที่อยู่ที่แห่งนี้ หลวงพ่อสายทองได้นิมิตเห็นสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนั้นจะมีน้ำล้อมรอบทั้งหมดเป็นเกาะ หลวงพ่อสงสัยในนิมิต
แล้วเราจะไปหาสถานที่แห่งนี้ได้ที่ไหนบนโลกใบนี้
ซึ่งยังไม่ทราบว่าอยู่ที่ใด สันนิษฐานจากความรู้ที่พบทางจิต ซึ่งน่าจะเป็นสถานที่เก่าแก่ของท่านมาก่อนในอดีตชาติ ครั้นพอออกพรรษา หลวงพ่อสายทองได้คิดที่จะมาวิเวกที่บริเวณเขื่อนห้วยกุ่ม ตามนิมิตที่พบจึงซักถามหมู่คณะ ถึงสถานที่อยู่ที่อาศัยมีลักษณะอย่างไร สหมิกธรรมจึงได้แจ้งบอกถึงลักษณะต่างๆที่เป็นอยู่ให้หลวงพ่อสายทองทราบ